ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับเกมเกมหนึ่งนะครับที่อยากจะเล่นนะครับเกมนี้ครับมีชื่อว่า
Friday Night Funkin'
ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยฮะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันได้เลยฮะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เล่นแบบผจญภัยแบบยากๆมาค่อนข้างเยอะแล้วใช่ไหมมันเครียดนะดังนั้นเรามาดูอะไรที่มันง่ายๆแก้เครียดกันดีกว่านะฮะก็แบบเวลาดูคลิปนี้ก็ไม่ต้องเอาสมองมานะฮะสมอง not found โอเคเราก็จะลองเล่นกันดูฮะ ซึ่งดูจากสภาพแบบเราเห็นป่ะมีความสวยงามนะฮะมีสีสันแบบโอ้โห นี่ฮะสีสันสวยงามจริงฮะ แสนสนุกฮะ เล่นง่ายและสนุกมาก กึ๊บ ฮะ ฮะ ไม่ตาย ว้า ได้ยังไงเออช่วยบอกทีว่ามันไม่ได้เป็นบั๊กใช่ไหมฮะนี่ตัวอะไรฮะเนี่ย เออ <laughs> คือใส่แบบนี้เนี่ยมันจะเหมือนแบบเป็นการวัดดวงเป็นซะส่วนใหญ่อะฮะแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนผมก็ไม่รู้ว่าผมจะผ่าน ผ่านได้ไงเนี่ยโอเคอะ ผ่านได้ไงก็ไม่รู้ อ่ะ ไม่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 โอ้ no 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 กำจะกำจะนูลันนานี่โอ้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 เราไม่ควรกำมิกำเมียนเราควรจะขี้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 ถ้าออกแล้วเราลองโอเยถ้าออกแล้วเราลองโอเยเอเอโอเคครับผ่านเรียบร้อยครับก็มานึกถึงอีกครั้งโดยประสบการณ์ที่ฉันหามานานโอ้โวโอ้โอ้โวโอ้ ตกใจหมดเลยทำไมเสียงดังขนาดนี้เนี่ย ครับผ่านเรียบร้อยแต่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 โอ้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 น่าจะได้เวลาสนุกสนานแล้วล่ะฮะ ไม่ไม่นะไม่เออโอ้แอะแอะแอะไอ ผมว่าผมตายอ่ะ โอ้ no โอ้ no เอ่อโอ้ no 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 โอเคครับคิดว่าอย่างนั้นแหละมั้งนะโอเคครับเย่ฮ่าฮ่าฮ่าเย่แอกเอออู้เย่ ยากไปนิดหนึ่งเฮ้ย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 เอา what the อ้าวเกิดอะไรขึ้น <laughs> ผมว่าใกล้จะจบแล้วล่ะมั้ง เย้ย <laughs> น่าเกลียดอีกอะ ซึ่งผมคิดว่านะฮะแบบนี้ฮะเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันฮะแมปยากเกินไปงับ